บอย ออโต้กรุ๊ป
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนัดอีกแล้วนะคะ ที่บอยตะกุ๊กวันนี้นะคะ นัดอยู่กับเจ้าคันนี้เลย MAZDA 2 SKY ACTIV 1.3 SLEATHER ปี 2021 ค่ะ หรือรหัส 1849 นั่นเองค่ะลูกค้า แล้วก็เจ้าตัวคันนี้นะคะ เขามีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ถึง 6 ทิศทาง และมีของเบาะคนขับนะคะ Memory Seat ความจำตำแหน่งของคนขับค่ะลูกค้ามาให้ถึง 2 จุดกันเลยทีเดียว และเจ้าคันนี้นะคะยังถือว่าเป็นที่นิยมของนักศึกษาจบใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ เพราะเขาสปอร์ตและฟังก์ชันครบๆกันเลยทีเดียว ค่ะและราคาเปิดตัวป้ายแดงของเขานะคะ อยู่ที่ 677,000 บาท แต่บอยตะกุ๊กของเรานะคะ ขายเพียง 489,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าประหยัดไปได้ถึง 200,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้า และเขายังผ่อนน้อยมากๆนะคะ เพียง 7,500 บาทเท่านั้นเอง และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ได้คันนี้ไปนะคะ ถือว่าใหม่มากๆ เพราะการใช้งานน้อยจริงๆค่ะ เลขไมล์เพียง 16,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ราคาที่ว่าประหยัดแบบจุกๆนะคะ ลูกค้ายังไม่เท่ากับโปรโมชั่นของร้านเราเลยค่ะ ออกรถใช้เงินเพียง 5 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ของแถมมูลค่ามากกว่า 30,000 กันเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ดูคลิปรีวิวของนัดคลิปนี้นะคะ นัดจัดให้เลยค่ะ ขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะลูกค้า และไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์และชิ้นส่วนอื่นๆ นานสูงสุดถึง 2 ปีหรือ 20,000 โลกันเลยทีเดียวค่ะ และยังไม่พอนะคะ เรายังมีบัตร W Smart บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นาน 1 ปีครอบคลุมทั่วประเทศไทยเลย และสำหรับเดือนนี้นะคะ ที่พิเศษสุดๆเลยบอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ ฟรีจัดส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ ที่บอยออโต้กรุ๊ปนะคะ เริ่มต้นที่ 2.59 48 งวด หรือ 2.99 84 งวด 7 ปี ตลอดอายุสัญญาการเช่าซื้อเลยค่ะ ราคาจุกโปรโมชั่นปังขนาดนี้แล้ว เราไปดูเจ้า MAZDA 2 SLEATHER คันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าให้อะไรเรากันมาบ้าง เรามาดูในส่วนของข้างหน้าของเขากันนะคะ ตรงนี้เลยไฟเขาให้มาเป็น projector lens นะคะ ลูกค้าพร้อมกับ Daytime Running Light นะ และส่วนกระจังหน้าของเขานะคะ ตรงนี้เขาจะให้มาเป็นสีดำเงาหรือ Piano Black นั่นเอง ตัดขอบด้วยลายโครเมียมแบบนี้เลยสวยๆกันเลยค่ะ แล้วก็เรามาดูด้านข้างกันเลยดีกว่าลูกค้า นี่สะดุดตาสุดๆเลยค่ะ เขาให้มาเป็นล้อแม็ก Cosmic X1 นะคะ แล้วก็พร้อมกับยางปีใหม่มากๆ ปี 2021 เลยค่ะตรงนี้ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่เบาะนะคะ ที่เขาเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมายังเป็นที่ตัวกระจกด้วยนะคะ ปรับพับไฟฟ้าอย่างเดียวไม่พอค่ะ เขายังเก็บข้างในด้วยไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะลูกค้า และสำหรับด้านข้างนะคะ นี่เข้ามาดูได้เลย ไม่มีรอยลักยิ้มหรืออะไรเลยนะ ยังเป็นสีเดิมๆ เพราะที่บอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ มีบริษัทชั้นนำจากญี่ปุ่นมาตรวจให้มากกว่า 344 จุด ตรวจโครงสร้างและตัวถังนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนลูกค้าไว้วางใจได้เลยค่ะ และในส่วนด้านหลังของเขานะคะ จะเห็นได้เลยว่าไม่ใช่เสาอากาศแล้วนะลูกค้าจะเป็นครีบฉลามหรือ shark fin นั่นเอง แล้วก็จะตรงนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะรุ่นอื่นๆก็จะมีด้านล่างนะ แต่อันนี้มีด้านบนค่ะลูกค้า แล้วก็ตรงเนี้ยเขาให้เซ็นเซอร์ช่วยถอยจอดมาให้ถึง 4 จุดกันเลยทีเดียวนี่ แบบจุกๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาสัมภาระกันได้มากขนาดไหน นี่ช่องเก็บสัมภาระก็คือถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ แถมว่ามีไฟตรงนี้มาให้เราเรียบร้อยแล้วด้วย แล้วเบาะของเขานะคะ ปรับได้แบบว่า 60-40 มา 2 ท่านแบบเราไปซื้อของกันเนาะสามารถเก็บได้กว้างมากๆเลยค่ะพับระนาบแบบนี้ได้เลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ และในส่วนภายในของเจ้า MAZDA 2 คันนี้นะคะ ลูกค้าพวงมาลัยของเขานะคะ จะให้มาเป็น multifunction มีระบบ cruise control มาให้พร้อมกับ paddle shift ด้านหลังนี้เลยเห็นไหมเอ่ย แล้วก็ที่แปลกตาสุดๆเลยนะคะ ตรงนี้เขาแต่งมาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์สวยๆ มากๆเลยกับตรงนี้นะลูกค้า ช่องแอร์นะเขาจะแต่งมา 2 จุดอย่างสะดุดตาสวยๆเลย และการใช้งานของคันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปเลยว่าน้อยมากๆนะคะ ไมล์เพียง 16,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะลูกค้า เรามาดูในส่วนของแดชบอร์ดกันต่อเลยค่ะ จะเป็นสีดำอย่างนี้เลยนะคะตัดด้วยขอบโครเมียมสวยๆเลย แล้วก็มีหนังเดินด้ายตะเข็บด้วยสีเทาอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าเขาให้มาเป็นเบาะหุ้มด้วยหนังนะ ตรงนี้เลยสวยๆเดินด้ายตะเข็บด้วยสีเทานะ แล้วก็มีผ้าอยู่ตรงนี้ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่ามันจะมีฝุ่นบอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะทำสปาทั้งเบาะทั้งโฟมก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ แล้วที่นั่งคนขับนะคะ มีเบาะปรับไฟฟ้าได้ถึง 6 ทิศทาง และ Memory Seat ความจำตำแหน่งคนขับถึง 2 จุดกันเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าสปอร์ตไม่แพ้กับด้านนอกกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวเจ้า MAZDA 2 SKY ACTIV 1.3 SLEATHER ปี 2021 คันนี้ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้ที่บอยออโต้กรุ๊ปสาขามีนบุรีหรือสุวินทวงศ์ซอย 4 และหากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาได้ที่เบอร์ 063-474-2288 หรือ add ไลน์ @boy.mb นะคะ และก่อนจะจากไปนะคะ นัดขอย้ำออกรถกับบอยออโต้กรุ๊ปนะคะ เพียง 5 บาทได้ของแถมถึง 9 อย่างมูลค่ามากกว่า 30,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ และอย่าลืมนะคะทีเด็ดเลย เราจะส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ รอบหน้านัดจะพาไปดูคันไหนอีก ฝากติดตามสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ